สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านค่ะ วันนี้ต่ายขอมาอัปเดตข่าวสารจากทางญี่ปุ่นกันบ้างนะคะ ซึ่งทางเพจของ NEC Red Rocket เนี่ยก็ได้ออกมาประกาศรายชื่อนักกีฬาที่จะไม่ได้ร่วมทีม NEC Red Rocket นะคะ เนื่องจากเขาอาจจะไปทำธุรกิจส่วนตัวหรืออาจจะไปเล่นให้ลีกอื่นๆ อย่างลีกวันวอลเลย์บอลของทางอเมริกานะคะ ซึ่งถือว่าเป็นลีกใหญ่เหมือนกันค่ะ และในข่าวนี้นะคะ ปรากฏว่าไม่มีชื่อของน้องเพียวอัจฉราพรคงยศค่ะ ก็เป็นที่แน่ใจเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะทุกคนว่าเพียวอัจฉราพรคงยศน่าจะได้ต่อสัญญากับทีม NEC Red Rocket ซึ่งถือว่าณเวลานี้เนี่ย NEC จะปล่อยให้เพียวหลุดมือไปก็ไม่น่าจะเป็นไปได้นะคะ เพราะว่าฝีมือทักษะการเล่นต่างๆของเพียวอัจฉราพรนั้น โอ้โห ดีเลยทีเดียวค่ะ พาทีมคว้าชัยชนะคว้าแชมป์ได้แบบนี้นะคะ และทีนี้นะคะ คนที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันดีนั่นก็คือโคจิมะค่ะ ซึ่งเป็นกัปตันทีมของ NEC Red Rocket เนี่ยจะย้ายไปเล่นลีกวันวอลเลย์บอลค่ะ ซึ่งเป็นลีกของอเมริกานะคะ คนนี้ค่ะ คนที่ผมหน้าม้านะเนี่ยค่ะ คือโคจิมะเป็นกัปตันทีม NEC Red Rocket ฤดูกาลหน้าจะไม่ได้ร่วมอยู่ในทีม NEC แล้วนะคะ จะไปเล่นของอเมริกานะ ก็ต้องเคารพการตัดสินใจของเธอค่ะ ณ ปัจจุบันนี้เธอก็น่าจะอายุประมาณ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ แล้วนะคะ ซึ่งนักกีฬาของทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะไปหาประสบการณ์ต่างๆนานานะคะ ซึ่งการไปเล่นในลีกวันวอลเลย์บอลเนี่ยมีแต่ตัวเก่งๆทั้งนั้น อีกคนนึงที่ไม่ได้ร่วมอยู่ใน NEC Red Rocket แล้วนั่นก็คือดรูค่ะ คนนี้เลยนะคะ โอ้โห น่าเสียดายจังเลยนะคะ ไม่มีดรูสแล้วนะคะ ซึ่งดรูสเนี่ยทำผลงานได้ดีมากๆในลีกญี่ปุ่นครั้งนี้ใน NEC Red Rocket พาทีมคว้าชัยได้นะคะ เหตุผลเนี่ยเขาไม่ได้บอกนะว่าเป็นเพราะอะไรถึงไม่ได้ร่วมทีมนะคะ ไป ดรูสเนี่ยก็ไปร่วมเล่นในลีกวันวอลเลย์บอลเหมือนกันกับโคจิมะนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของค่าเหนื่อยค่าแรงหรือเปล่า อันนี้ไม่ไม่ไม่ชัวร์ค่ะ แต่อย่างไรก็ตาม ทาง NEC Red Rocket เนี่ยออกมาประกาศแล้วว่าไม่มีชื่อน้องเพียว นั่นหมายความว่าเพียวเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้ต่อสัญญากับ NEC Red Rocket นะ อันนี้ถ้าไต่เดาอะถ้าไต่เป็นเป็นสโมสร NEC อะยังไงก็ต่อสัญญากับเพียวอะทำผลงานได้ดีขนาดนี้อะค่ะทุกคน โอ้โห ตบหนักตบแรงขนาดนี้อะแล้วทักษะการตบของเพียวเนี่ยปังมากนะ ถือว่าช่วงนี้เนี่ยเพียวเนี่ยโดดเด่นมากๆเลยนะคะ ปังไม่รู้จะปังยังไงเลย ต้องบอกตามตรงแบบนี้เลย คือไม่ได้อวยเกินไปนะทุกคน แต่น้องเพียวอัจฉราพรคงยศนั้น สร้างผลงานให้กับทีม NEC Red Rocket ได้มากจริงๆค่ะ เข้าขากันกับโคกะได้ดีมาก สลับหน้าสลับหลังกันได้ดีมาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังไม่ได้มีประกาศออกมาอย่างชัดเจนนะ ว่าเพียวอัจฉราพรคงยศเนี่ยตกลงเซ็นสัญญาร่วมกับ NEC Red Rocket ต่อหรือไม่ในฤดูกาลหน้า เพียงแต่มีเนื้อหาข่าวออกมานะคะ บอกว่ารายชื่อผู้ที่ไม่ได้ร่วมเล่นอยู่ใน NEC Red Rocket ในฤดูกาลหน้านั้นมีใครบ้างนะคะ ซึ่งเขาก็ได้เขียนรายชื่อมานะคะว่ามี ยูเอโนะ ยานากิตะ คาวาคามิ แดเนียล ดรูสนะคะ แล้วก็ฮาวาซาวะนะคะ ที่ที่จะไม่ได้ร่วมเล่นในฤดูกาลหน้ากับ NEC Red Rocket ไม่มีชื่อน้องเพียวอัจฉราพรคงยศ ก็เลยคาดเดาว่าเพียวเนี่ยน่าจะได้ต่อสัญญากับ NEC Red Rocket นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ต่ายก็นำเอาข่าวสารจากทางญี่ปุ่นมาฝากกันนะคะ แฟนวอลเลย์บอลชาวไทยมีความคิดความเห็นว่าอย่างไรสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้ใต้คลิปนี้ค่ะ หากต่ายพูดผิดแปลผิดหรือว่าพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ